ในชุมชนของเรามีปริมาณขยะเพิ่มขึ้นทุกวัน ทั้งขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล และขยะที่ย่อยสลายยากเช่นพลาสติก ถุงขยะ หรือเศษวัสดุเหลือใช้หากไม่มีการจัดการที่เหมาะสมขยะเหล่านี้ อาจส่งผลกระทบต่อสุขอนามัย และสิ่งแวดล้อม เช่นกลิ่นเหม็นน้ำเสีย หรือมลพิษทางอากาศ ด้วยความตระหนักถึงปัญหานี้ท่านนายกสมพรณฐา จึงได้ริเริ่มโครงการรณรงค์การคัดแยกขยะในชุมชนเพื่อส่งเสริมให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการขยะอย่างถูกวิธีโดยเน้นให้ชาวบ้านแยกขยะออกเป็นประเภทต่างๆได้แก่ หนึ่ง ขยะอินทรีย์ เศษอาหารเศษพืชผักที่สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักได้ สอง ขยะรีไซเคิลเช่นพลาสติกขวดน้ำและกระดาษซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ สาม ขยะทั่วไปที่ย่อยสลายยากและต้องกำจัดอย่างเหมาะสม ปัญหาหลักที่พบคือขยะที่ไม่ถูกคัดแยกมักถูกนำไปเผาแบบเปิดโล่ง ส่งผลให้เกิดควันพิษ และมลภาวะทางอากาศ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มเด็ก และผู้สูงอายุ เพื่อแก้ปัญหานี้ท่านนายกสมพรณฐาได้แนะนำการใช้เตาเผาขยะไร้ควัน ซึ่งเป็นวิธีที่ชุมชน สามารถทำได้เองง่ายๆ ช่วยลดปริมาณขยะ และมลพิษ ในอากาศอีก ทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ต่อไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำเตาเผาขยะง่ายๆ โดยใช้วัสดุจากถัง สองร้อย ลิตร โดยหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดบ้านเราที่หาได้ในชุมชนครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับรองครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้จะมาอธิบายหรือบรรยายเรื่องถังขยะแบบไร้ควันนะครับ ตามนโยบายของอบต.ท่าปลาของเรานะครับใน เบื้องต้นข้อที่หนึ่งครับเราจะมีถังอยู่สามขนาด ขนาด ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก ขนาดใหญ่คือสอง สองร้อยลิตรนะครับ ขนาดกลางก็คือหนึ่งร้อยลิตร ขนาดเล็กคือสามสิบลิตรซึ่งในสามตัวนี้เขาจะมาสอดสอดในก่อนที่จะสอดในเขาต้องอมีมีวิธีการผลิตนะครับก็คือการเจาะรู เจาะปากถัง ให้มันได้ตามขนาด ขนาดได้มาจากไหนก็คือเรามีการทดลองกันครับว่า ที่ที่ขนาดประมาณไหนแล้วก็เผาลองดู เพื่อให้สิ่งที่ได้ดีที่สุดนะครับและถึงมีการทดลองออกมาว่าขนาดตูดหรือขนาดข้างขนาดบน รูของของถังนะครับจะไปใช้ประมาณที่หนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้ว แล้วก็ จะมีอธิบายใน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 รูปภาพด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับมาดูกัน ครับก็มาดูขนาดถังกันกับนะครับว่าสองลิตรคือหน้าตายังไง นี่ครับคือสองลิตรถังสองลิตรทั่วไปที่เขาเอาไปใช้ถังขยะผือเผาถ่านทั่วไปนะครับนี่คือขนาดถังสองร้อยลิตรแล้วก็ขนาดกลางครับขนาดกลางก็คือหนึ่งร้อยลิตรครับ เป็นถังน้ำหอมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับตามที่ข้อมูลที่ร้านค้าที่เขาแนะนำมาและถังถังที่สามครับถังเล็กครับ มันอยู่ที่สามสิบลิตรนะครับขนาดของถังคือสามสิบลิตรนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการเจาะครับว่าเขาจะเจาะกันประมาณไหนยังไงเพื่อเพื่อที่จะ แรงไฟหรือว่าไร้ควันนะครับจะออกมาได้ดีที่สุดนะครับ
นี่บอกราคาได้ไหม
ราคาของพวกนี้เหรอ
เอออันนี้ราคานึงอันนี้ราคา
คือราคามันจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะไม่ไม่ค่อยนิ่งบางร้านก็อาจราคาหนึ่งแต่ที่เราซื้อมาเนี่ยเข้าใจว่า อ่าถังนี้น่าจะประมาณสามร้อยอ่ะนะ อ่าสามร้อยแล้ว
เราเรา
อันนี้อาจจะ ร้อยห้าสิบหรืออาจจะลงไปสักนิดนิดหน่อยๆครับ
เราก็เผื่อว่าบางคนที่คน
น่าจะรวมกันต่อชุดนะครับประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดมากน่าจะประมาณแปดร้อยกว่าบาทครับที่ที่ที่ทางทาง ทางเจ้าหน้าที่เขาไปไปสอบถามมานะครับ
แปดร้อยนี่ทำเองหรือจ้าง
แปดร้อยนี่คือซื้อถังมาครับแปดร้อยนี่คือซื้อถังมานะ อ่าถังใหญ่ถังกลางถังเล็กครับ โอเคครับไปดูวิธีการเจาะกันครับ ครับก็มาดูวิธีการเจาะนะครับเจาะถังใหญ่คือเปิดปากถังอะนะ ถังจะมีอยู่สองด้านนะครับมีด้านล่างกับด้านบนเราเราเราจะปาดตรงที่ด้านบนนะครับ คือเปิดฝาถังด้านบนนะครับ ด้านบนจะจะมีรูลักษณะรูใหญ่กับรูเล็กนะครับ อ่าวิธีการปาดก็ใช้หินเจียปาดให้ถึงขอบนะครับ อ่านะครับเปิดเรียบร้อยอ่าวิธีการเปิดก็เปิดเสร็จแล้วก็จะมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ อ่า นะครับถังมีอยู่ถังใหญ่กับถังเล็ก มีปาดปาดปาดลักษณะนี้เพราะว่าถังขนาดกลางเรามันมีอยู่สองรุ่น แตกต่างกันที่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 ขอบถังครับแตกต่างกันที่ขอบถังนะ บาง ถ้าถังพิเศษก็จะมีเข้ามาประมาณสองนิ้วครับจากขอบถังเข้ามาสองนิ้วแต่ถ้าถังอีกรุ่นหนึ่งเราจะปาดเข้ามาเกือบริมนะครับประมาณที่ที่สองเซนนะครับแผลเนื่องจากถังขนาดกลางมันมีอยู่สองอย่างมันไม่เท่ากันขอบขอบนี่ครับมันแตกต่างที่ขอบนะครับ ขอบของถังขนาดกลางเนี่ย มันจะใหญ่มันจะใหญ่กว่า อ่า กับบางถังก็จะเป็นเล็กนะครับซึ่งก็คือเหมือนกับว่าด้านด้านเรียบของถังนะครับมันจะแตกต่างถ้าถ้าตัวตัวตัวปีกใหญ่ อ่าเราเราจะใช้วิธีการปาดให้ให้เรียบเลย นะครับแต่ถ้าตัวตัวเล็กๆเราก็จะใส่ตรงที่ให้ให้มันมีบ่ามีบ่ารับนะครับ ลักษณะของการเจาะนะครับ เจาะของ ของของรูก้นถังขนาดกลางนะครับ เราจะมาทำอ่าเส้นผ่าศูนย์กลางก่อน นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ลักษณะก็คือเจาะ อ่าทะแยงมุมไปเลยแล้วก็ตัวเล็กก็มาทะแยงมุมออกมา แล้วก็มีอยู่ สามจุดนะครับตรงกลางตัวที่สองกับตัวที่สามนะครับอันนี้คือ ก้นด้านของถังขนาดกลางนะครับ ต่อมาครับเป็นเป็นถังขนาดกลางที่ที่ที่เจาะด้านข้างนะครับใช้ความโตที่รูประมาณหนึ่งนิ้ว นะครับ ตัวตัวด้านล่างนี้คือจะมีอยู่สองสองระยะนะครับสองระยะก็คือระยะที่หนึ่งก็ประมาณสิบเซน อันที่สองประมาณยี่สิบเซนนะครับแล้วก็มีปากถังครับปากถังที่ ที่อยากลงมานี่ก็ประมาณสิบห้าเซนเนื่องจากว่าการเผาขยะนี่ก็คือเราจะใช้ความ เปลวไฟนะครับเปลวไฟให้มันมีท่ออากาศครับตัวนี้เป็นท่ออากาศที่จะทำให้การเผาดีขึ้นนะครับ ต่อไปก็เป็นดูถังเล็กครับถังเล็ก ถังเล็กที่เขาทำมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ไฟขึ้นขึ้นสูงนะครับขึ้นสูง ลักษณะของตัวเล็ก อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ เราก็จะเอาฝาของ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 ขนาดกลางนะครับมาเชื่อมใส่มาเชื่อมใส่กับตัวเล็กครับ นะครับตัวเล็กก็จะเปิดเปิดเปิดก้นเหมือนกันนะครับเปิดตูดนะครับลักษณะนี้ นะครับ อ่าแล้วก็วิธีการก็คือจะจบประมาณนี้ครับแต่การเผาเนี่ยเราจะต้องทดลองเผาดูก่อนว่า มันจะมีแก้ไขอะไรมั่งแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้แก้ไขครับก็ถือว่าดีมาดูขั้นตอนอ่าการประกอบถังนะครับถังขยะเตาเผานะครับที่มีสามรุ่นที่ที่นำเสนอไปแล้วนะครับ ก็มีรุ่นสองร้อยลิตรแล้วก็หนึ่งร้อยลิตรแล้วก็สามสิบลิตรนะครับ อ่าขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นิดนึงครับการการปาดหน้าถังกับก้นถังนะครับ คือคือบางทีถังพวกนี้อาจจะเป็นถังพวกเคมีนะครับพวกเอทานอลหรือพวก น้ำมันเชื้อเพลิงทั่วไป นะครับถ้าสมมุติว่าการจะปาดจงใช้ลูกหมูหรือหินเจียของเรา นะครับก็คง ต้องใส่น้ำนะครับเพื่อบรรเทาการเชื้อเพลิงที่อยากเกิดระบุขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ให้ให้ให้เยอะที่สุดนะครับประมาณสักอย่างน้อยต้อง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำของถังนะครับ เพื่อเป็นการลดการ ระอุของไฟหรือเชื้อเพลิงที่ที่ติดติดอยู่ในถังนะครับ ครับสำหรับถังของสองร้อยลิตรเนี่ยเราจะปาดทั้งทั้งทั้งสองด้านนะมีทางทางบนกับข้างล่างนะครับ อ่าข้างบนเนี่ย มันจะมีสองวิธีก็คืออยู่ที่ถังใบใบกลางครับใบกลางก็คือใบร้อยลิตรซึ่งซึ่งรุ่นนี้จะมีอยู่สอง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 รูปแบบก็คือมีขอบหนากับขอบบางนะครับ ขอบหนาขอบบางต่างกันยังไงต่างกันที่ตรงนี้ครับเพื่อที่จะเอามาสอดใน ถ้าถ้าขอบหนามันสามารถวางได้เลย นะครับเอามาวางตรงนี้ได้เลยถ้าขอบบางมันก็จะหลุดซึ่งเราก็ต้องมีการพับขึ้นมาพับขอบขึ้นมานะครับ วิธีการการการเผาของขยะ ถังขยะไร้ควันนะครับก็คือเอาดูวิธีการที่จะยกเข้าใส่ในถังนะครับเป็นการสอดสอดในนะครับ ครับ พวกที่เจาะรูเนี่ยอย่างนี้ครับ ตัวล่างก็คือแปด แปดรูทุกอย่างจะแปดรูแล้วจะสลับกันนะครับเป็นเป็นเป็นเหมือนทะแยงมุมนะครับ และข้างบนก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็คือแบบสิบเซน ข้างล่างมาสิบเซนครับตัวนี้จะสิบเจ็ดเซนครับจากก้นขึ้นมาสิบเจ็ดเซนนะครับ โอเคนะครับข้างล่างด้านด้านก้นสุดก็คือจะประมาณนี้ครับ ลักษณะคือ เจาะหนึ่งเจาะสี่เจาะแปด รูก็คือหนึ่งนิ้วครับความโตที่ของรูคือหนึ่งนิ้วนะครับ โอเคครับงั้นลองสอดได้เลยครับ ครับ นี่ครับก็คือ คือตรงตรงตรงที่หัวมุมตัวนี้ครับ ตู้บางตู้มันมันจะมีขอบใหญ่ขอบหนาเราก็ให้ให้มานั่งบ่าพอดีนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นถังเล็กครับถังสามสิบลิตร ซึ่งเราก็จะเอาฝาของของของตัวกลางนะครับมาเชื่อมใส่กับก้น ก้นของตัวเล็กนะครับตัวสามสิบลิตร เป็นการปิดลักษณะนี้ครับ
โอ้อันนั้นอะไรนะ
อ๋ออันนี้คือเป็นเตา เตาเผาถ่าน แบบไร้ควันครับกำลังเผาไม้ไผ่ครับจะลองทดลองไม้ไผ่ว่า จะเป็นถ่านดีขนาดไหนนะครับ
ถังแบบเดียวกัน
อันนี้คือไร้ไร้ควันถังสองลิตรเหมือนกันแต่ตัวนี้ระบบการภายในก็คือจะมีท่อท่อแก๊ส สองท่อครับ เดิมเขาจะมีแค่ท่อหนึ่งแต่ผมทำเพิ่มมาอีกเป็นสองท่อในนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ ถ้ายังไงก็ อยากจะให้วิธีตัวนี้ทดลองให้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับว่า อ่าไร้ควันจริงหรือเปล่า เดิมทั่วไปจะประมาณควันที่ไม่เกินห้านาทีนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเปลวเพลิงขึ้นมานะครับอ่าข้างล่างครับเราจะมีหินนะครับก้อนหินที่ซึ่งให้หนุนขึ้นมาให้เป็นระบบอากาศอัดอากาศเข้าไปนะครับเพื่อจะช่วยให้จากควันกลายเป็นเป็นเป็นเปลวไฟครับถ้าเป็นเปลวไฟควันก็จะหายนะครับตัวนี้ก็ถ้าให้ดีก็คือประมาณสักสิบ สิบห้าเซนครับความสูงยกขึ้นมา
ถ้ามีก้อนไอ้ก้อนไอ้อะไรเส้น
ก้อนหินครับก้อนก้อนก้อนปูนนะครับเป็นเป็นเป็นก้อนระบบคือเขาทำก้อนถ่วง
ถ้าเกิดไม่มีก็เอาอิฐบล็อกอิฐบล็อกเลย
อิฐอิฐบล็อกก็ได้ครับอิฐบล็อกก็ได้ถ้าไม่มีก็เป็นอิฐบล็อกทั่วไปนะครับเรามองที่ความสูงนะครับอย่างน้อยต้องมันสักสิบห้าเซนนะครับเพื่อเพื่อเป็นไล่อากาศไล่อากาศเพื่อจะมาช่วยเป็นลมไล่กับควันพวกขยะแห้งที่เราจะเผานะครับก็ก็ยังไงก็ขอแนะนำอีกทีหนึ่งขอบคุณครับก็มาต่อกันเลยนะครับว่าวิธีการคัดแยกขยะขยะแห้งครับขยะแห้งที่จะเผานะครับคือเราต้องเอาเป็นขยะที่เป็นขยะแห้งนะครับเพื่อการเผาได้ง่ายขึ้นถ้าเป็นขยะเปียกมันก็จะลำบากนิดนึงเอาไปถ้าเป็นเปลือกเปลือกส้มโอเปลือกหน่อไม้เนี่ยต้องเอาไปทำปุ๋ยนะครับไม่ต้องเอามาเผานะครับอ่าเป็นขยะขยะพวกขยะแห้งขยะกระดาษถุงพลาสติกอะไรพวกนี้ครับมันจะค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะไวนะครับ
มีขยะ
อ่าพวกนี้ขยะทั่วไปเราก็จะเอามาคัดแยกมาแล้วก็จะเผาลองดูนะครับอ่าส่วนนี้กำลังจะเผาครับกำลังเผาทดลองทดลองการเผาอยู่นะครับตัวนี้เป็นพลาสติกก็ดีหรือกระดาษก็ดีนะครับพยายามเน้นเน้นเป็นของแห้งนะครับเป็นของแห้งนะครับอ่าต่อไปเป็นการเผาเลยนะครับ
ไปครึ่งแล้วใช่ไหมไปไม่ไปครึ่งแล้วขยะไม่ดีนะ
อ่าต่อครับต่อนะครับก็คือพอดีไฟลุกขึ้นมาแล้วเราจะเอาตัวเล็กนะครับตัวที่สามนะฮะตัวสามสิบลิตรนะครับเอาปิดข้างบนนะครับปิดข้างบนปิดฝาให้ให้ไฟขึ้นข้างบนนะครับเพื่อที่จะอ่าไม่ให้มันออกมาเป็นควันมากให้ไปขึ้นข้างบนไปเลย
ไร้ควันใช่ไหมทำแบบ
อ่า
ไร้ควัน
พยายามเนี่ยคือมันน่าจะประมาณสักสี่ห้านาทีครับก็จะกลายเป็นแดงๆไปเลยจากควันก็จะหายไปหรือลดน้อยลงครับ
โอ้อย่างนี้ขยะเปียกเขาค่อยๆเติมได้ตลอดนี่เนาะทำได้เนาะ
อ่าขยะอ่าให้ ถ้าเปียกก็คืออย่าเพิ่งไปใส่เยอะก็ค่อยๆเอาแล้วมันก็จะอบเข้าไปมันก็กลายเป็นแห้ง
เออ มันต้องใช้เวลาหน่อยค่อยๆคีบใส่คีบใส่เออดีเฮ้ย
ครับ
เอาละ อ่ะ
ก็ การเผานะครับก็คือ ก็จะประมาณนี้นะครับคือถังถังเล็กถังใหญ่ซึ่งมันเป็นถังใหม่นะครับรอบแรกจะมีการไหม้สีมันจะไหม้ ไฟจะไหม้สีของที่มันกระถังนะครับน่าจะเป็นรอบแรกครับหลังจากนั้นก็คงไม่มีการไหม้แบบนี้อีกแล้วนะครับเพราะว่า สีที่อยู่กระถังสองร้อยลิตรพวกนี้มันจะไหม้ตั้งแต่รอบแรกเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปก็คือเผาได้ปกติ นะครับขอบคุณครับ
อ่านี่ไม่มีควันเลยมั้ง ไม่มีแล้วเนี่ยไม่มีควันแล้วครับ นะฮะ
โอเค
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ